ถึงขั้นขอผู้ใหญ่เบรคงานละคร เปิดสภาพจิตใจ หนิง ปณิตา ล่าสุดน่าเป็นห่วงมากเป็นแบบนี้ จากก่อนหน้านี้ที่ทราบกันดีว่า หนิง ปณิตามีปัญหาครอบครัวกับสามี จินจรินทร์ หลังมีเรื่องปัญหามือที่สามเข้ามาพัวพัน ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนใกล้ตัวของ หนิง ปณิตาเอง รวมถึงทางด้าน หนิง ปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามี พร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่สามด้วย และข้อตกลงการหย่า หนิง ปณิตาได้เรียกร้องขอรถ บ้านพร้อมที่ดิน บ้านพร้อมที่ดินอยู่ จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ และเจอลูกได้ปกติ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียน ทำกิจกรรม ค่าใช้จ่ายในบ้าน รวมทางด้านจินตกลงจะโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้นิรินทร์เมื่อถึงแก่มรณกรรม ล่าสุด หนิง ปณิตาสภาพจิตใจยังไม่ไหว เบรกงานละครชั่วคราว โดยทางด้าน หนิง ปณิตาได้กล่าวว่า หลายๆคนก็ถามว่าทำไมละครไม่เปิดกล้องสักที ด้วยปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัว มันกระทบสภาพจิตใจหนิง ตอนนี้หนิงต้องเต็มที่ให้กับลูกสาว เขาอยู่ในช่วงเข้าวัยรุ่น เราเลยเอาเขาเป็นหลัก ไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าขออนุญาตพักชั่วคราวนะ ถ้าพอเมื่อไหร่หนิงจะกลับมา และปีนี้ก็จะมีทำธุรกิจด้วย พอเมื่อไหร่ค่อยลุยต่อ อีกทั้งก่อนหน้านี้ สาวหนิงให้สัมภาษณ์ว่า ทุกวันนี้สภาพจิตใจน้องโอเคดี หนิงได้ตอบว่า หนิงว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มกลับมาคุยถึงเป้าหมายในชีวิตตัวเอง ก่อนหน้านี้นิรินทร์จะเป็นเด็กที่มีเป้าหมายในชีวิต ตั้งแต่เขาอายุห้าขวบ แต่ว่าเป้าของเขาที่อยากจะทำอะไรมันหายไปช่วงหนึ่ง เหมือนเขาเอาใจไปคิดเรื่องอื่น แต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมาแล้ว เรารู้สึกชื่นใจ ปีหน้าเขาบอกแม่ว่าหนูจะตั้งใจเรียนให้ดีกว่านี้ แล้วหนูจะฝึกร้องเพลงให้ดีกว่านี้ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หนิงทำงานน้อยมาก งานที่ไม่จำเป็นก็จะบาย อย่างละคร หนิงก็ระงับการทำงานอยู่ เพราะหนิงต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้ลูกเป็นหลัก ก็ถือว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ นิรินทร์ยังมีโอกาสเจอคุณพ่อตลอดไหม หนิงได้ตอบว่ายังเจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะ